วันนี้กรรมนะคะทางศาสนาด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับชนชั้นสูงเกี่ยวกับพระราชวังด้วยค่ะ นะอยู่ด้านในนะรู้สึกว่าจะมีข้าราชการ สวัสดีค่ะที่ช่องอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวค่ะวันนี้เรามาเที่ยวที่วัดโจเกซานะคะเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดใจกลางเมืองกรุงโซลเลยค่ะที่นี่นะคะเขาจะมีเทศกาลจัดดอกไม้สี่ฤดูกาลทุกๆปีค่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหานะคะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าปลูกดอกบัวใส่กระถางนะคะแล้วก็มาตั้งหน้าวัดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะ แล้วทีนี้ดอกบัวเนี่ยฮะหลังจากที่มันเขาเรียกว่าบานแล้วก็สุกงอมเต็มที่นะคะเขาก็จะเด็ดดอกบัวเนี่ยเอาไปตากแดดทำเป็นชาดอกบัวแล้วก็ขายนะคะให้กับประสบนิกรหรือว่าให้กับประชาชนคนทั่วไปที่มีความเชื่อแล้วก็มาเที่ยวที่วัดเนี่ยนะคะเอาไปเป็นของฝากแล้วก็คนที่รู้จักได้แล้วก็มีรายได้เข้าวัดด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นต่อไปมันก็จะเป็นดอกบัวสวยๆก็จริงต่อไปก็จะเป็นชาดอกบัวนะคะเนื่องจากว่าที่นี่นะคะเป็นวัดพุทธในประเทศเกาหลีก็จะมีเยอะนะคะแต่ว่าที่นี่นะคะก็จะเป็นนิกายเซนนะคะก็คือเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็คน ที่มีความเชื่อในศาสนาพุทธเนี่ยนะคะอยู่ในกรุงโซลก็จะมาที่นี่นอกเหนือจากที่นี่นะคะก็จะไปทางเขาเรียกว่าฝั่งคังนำก็จะมีวัดเป็นวัดเก่าแก่ในศาสนาพุทธเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีก็เขาเรียกว่าไม่ต่ำกว่าพันกว่าปีนะคะแล้วก็ในอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่เอานำศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศเกาหลีครั้งแรกก็คือเป็นเขาเรียกว่าอาณาจักรชิลล่านะคะจนถึงปัจจุบันในเกาหลีก็จะมีหลายศาสนาแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเที่ยวชมวัดกันค่ะว่ามีอะไรบ้างซึ่งมันดูสวยงามมากแล้วก็ดูดีมากเลยเป็นดอกบัวเต็มวัดเลยค่ะนะคะก็คืออยู่ลานวัดเนี่ยเต็มแล้วก็แขกไปไทยมาเนี่ยโอ้โหชื่นชมแบบสวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราเที่ยวชมไปด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นทางเริ่มแรกที่เข้ามาเลยนะคะ ดูสวยงามมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะคนส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะที่วัดเพราะส่วนใหญ่ก็จะเรียกวัดโจวัดโจเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าบริจาคเงินเข้าวัดนะเป็นรูปดอกบัวแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็คำปรารถนาของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะก็แขวน นี่ค่ะเป็นรูปหัวใจค่ะ ซึ่งมันดูสวยงามมากนะคะ ประตูเข้าหน้าวัดแล้วนะคะเรียกมา4ฤดูกาลแล้วนะคะมาถ่ายเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะจัดดอกไม้ซึ่ง คือเป็น4ฤดูกาลเลยค่ะ เป็นเสน่ห์ของที่นี่นะคะ นอกเหนือจะมาทำบุญแล้วก็ฟังเทศน์แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีดอกไม้ให้ชมแบบ ซึ่งแบบมันดูตื่นตาตื่นใจมาก นะนี่ขนาดมาเข้าวัดนะคะเราไม่ได้ไปสวนสระบัวสักหน่อยเลยค่ะเราได้เห็นดอกบัวสวยๆ นะ นี่บรรยากาศของวัดในประเทศเกาหลีนะคะ นี่แหละเสน่ห์ของวัดโจค่ะ นี่ อันนี้เป็น พระพุทธรูปจำลองนะคะของจริงนี่ถูกแกะสลัก นะคะอยู่เป็นแผ่นหินบนภูเขา นะคะอยู่ทางใต้ค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่ารูปจำลองมา ใน ศาสนาพุทธนิกายเซนเล็กพูดไว้หลายๆคลิปนะคะคนที่จะบวชเป็นพระได้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเขาเรียกว่าชนชั้นสูงในสมัยก่อนนะคะเขาถือว่าศาสนาเป็นของสูงนะคะ เพราะก็เริ่มมาจากอาณาจักรของชิลล่าเลยนะคะ แล้วก็ยึดถือมาถึงปัจจุบันคนที่จะบวชเป็นพระปัจจุบันนี้ก็ต้องนับขึ้นไป7ชั่วอายุคน นะคะว่า7ชั่วอายุคนเนี่ยนะมี ท่านไหนหนึ่งในนั้นเคยบวชเป็นพระไหมหรือก็เชื้อสายนะคะจากชนชั้นไหนนะคะ สวยมากทีเดียวค่ะวันนี้คนเยอะพร้อมกับอากาศร้อน สวยมากๆนะคะ นอกเหนือจากได้บุญแล้วอิ่มใจด้วยนะคะเนี่ยดอกไม้ก็สวยเป็นดอกบัวด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับชนชั้นสูงเกี่ยวกับพระราชวังด้วยค่ะ นะอยู่ด้านในนะรู้สึกว่าจะมีข้าราชการใส่ชุดเต็มยศเลยนะ อยู่ด้านในค่ะ ที่วัดโจแห่งนี้นะคะก็มีพระสังฆราชนะ ทำพักอยู่ที่นี่นะคะ เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่อยู่ด้านหลังตึกด้านหลังนะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ ทำบุญใหญ่ค่ะวันนี้ ถือว่าเป็นวัดอยู่ใจกลางเมืองนะคะล้อมรอบไปด้วยตึกอะ ไปอีกสักหน่อยนึงก็จะเป็นพระราชวัง แล้วก็ หัตถกรรมงานฝาผนังนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแกะสลักไม้ นะคะ ด้านใน นะ ตัวอาคารนี้จะทาสีได้ก็มีแค่วัดกับวังเท่านั้นนะคะ ของเกาหลีแบบสังเกตง่ายมากนะ แล้วก็เป็นงานแกะสลักนะ เป็นดอกบัวนะคะรู้สึกว่าปีเท่าไหร่1880หรือเปล่านะคะคือปกติแล้วเวลาเขาสร้างบ้านเนาะเกาหลีเขาจะใช้เป็นกระดาษสา แล้วก็ติดเป็น เขาเรียกว่าขอบประตูหน้าต่างเนาะในปีนั้นนะคะเหมือนกันกับพระราชวัง ชังดอกกุงนะคะด้านในก็ติดกระจกค่ะเป็นครั้งแรกที่เอากระจกเข้ามาในประเทศเกาหลีนะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นกระจกอายุคือเขาเรียกอายุเยอะมากอะนะคะ เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะเกิดมาพร้อมกันกับไอ้นี่เลย กับพระราชวังในพระราชวังเขาเรียกว่าในเกาหลีเนี่ยแหละนะคะในพระราชวังโซซอนเนี่ย ในสมัยอาณาจักรโซซอนนับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือ600ปีค่ะ ศาสนาเนี่ยเข้ามานานนะคะ คือไม่ต่ำกว่า1,000 ปีอะฮะแต่วัดแต่ละช่วงนะคะก็จะเกิดแตกต่างกันนะ เพราะว่าในสมัยอาณาจักรของโซซอนที่เกิดขึ้นมานับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือ600กว่าปีแค่นั้นเองนะคะ แต่สมัยอาณาจักรของชิลล่านี่ก็นับขึ้นไปก็เป็นพันกว่าปี เพราะว่าศาสนาพุทธในเกาหลีเนี่ยก็คือเขาก็รับ นี่เข้ามาด้วยนะนิกายขงจื้อนะคะแล้วก็มีบทบาทมากต่อครอบครัวเกาหลีนะคะนั่นคือเขาเริ่มใช้มาถูกจารึก ไว้ในประวัติศาสตร์ของเกาหลีเลยถูกใช้มาในเขาเรียกว่าในวังก่อนเลย นะคะเราจะเห็นดูซีรีส์ต่างๆมากมายในประเทศเกาหลีเราจะเห็นว่าราชวงศ์โชซอนนะคะจะตื่นตอนเช้านะคะตอนตี 5เนี่ยจะต้องไปเคารพพ่อแม่ก่อนที่จะไปปฏิบัติงานราชการนะ ถูกเขาเรียกว่าบันทึกไว้เป็นจารีตประเพณีของประเทศเกาหลี นะคะก็ถือว่าสวยงามมากเลยมาเที่ยววัดด้วยมาทำบุญด้วยนะ ชมดอกไม้นะคะในนี่อยู่ลานวัดเลยนะคะ สวยงามมากเลย นะ กับประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หลายท่านอาจจะรู้จักรู้มากกว่าเล็กก็ได้นะคะก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะแลกเปลี่ยนความคิดกัน ตอนนี้เขาก็มีงานนะคะก็มีเสียงเทศตลอดเลย นะ คนเยอะด้วย โอเคค่ะวันนี้เราก็มาเที่ยววัดทำบุญแล้วก็ชม เขาเรียกว่าสวนสีฤดูนะคะตอนนี้ก็เป็นหน้าของดอกบัวนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเด็ดดอกบัวไปตากแล้วก็ทำชาแล้วก็เอามาขายรายได้เข้าวัดแล้วค่ะ นะ โอเคหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ